สวัสดีครับ ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนที่บ้าหมามาตั้งแต่เด็กนะครับ โตขึ้นมาเนี่ยมีความฝันอยากจะเลี้ยงแมว และตอนนี้ผมก็ได้เป็นพ่อแมวถึง 3 ตัวนะครับ ลักษณะนิสัยทั้ง 3 ตัวเนี้ยไม่เหมือนกันเลย วันนี้จะลองมารีวิวคร่าวๆนะว่าใครเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะอ่ะหนูไปวิ่งก่อนไป แมวตัวแรกที่เลี้ยงชื่อว่าอนาสตาเซีย อัญญา อันยองฮาเซโย ลักษณะนิสัยเหรอเกรี้ยวกราดเย่อหยิ่งยโส ไม่เอาแมวด้วยกัน เอาแต่หมา น่าจะด้วยเป็นเพราะว่านางมาเป็นตัวแรก แล้วก็ตอนนั้นคือมีหมาเต็มไปหมดเลยนะ ก็เลยน่าจะคุ้นชินกับการอยู่กับหมานะครับ พอมีสมาชิกตัวใหม่เข้ามาเนี่ย นางก็จะยอมรับได้ยาก ตอนนี้ก็พอจะเข้าใกล้กันได้บ้าง แต่ถามว่ารักกันไหมก็ไม่ชอบหมาใช่ไหมลูกไปละลูก อัญญาก็จะนิสัยแบบนี้แหละครับ เอาใจยาก แต่น่ารักใช่ไหม และตัวที่สองนะครับ หลุย ลุยจิ หลุยลุยกมองกันเลยวูตัวนี้นะครับให้ชื่อหลุยเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีน้องแมวอีกตัวหนึ่งชื่อว่ามาริโอ แล้วเขาก็เสียไปใช่ไหมแล้วเราก็อยากได้อะไรที่แบบคล้ายๆกัน แต่ก็ดูแข็งแรงแข็งแรงหน่อย เราก็เลยตั้งชื่อเขาว่าหลุยนะครับ หลุยในเรื่องการ์ตูนมาริโอเนี่ยเป็นน้องชายฝาแฝดของมาริโอนะครับ จริงๆก็มีความคล้ายกันนะไอ้เจ้านี่ไม่เรียบร้อยเลย วิ่งเร็วปานสายฟ้าฟาด แล้วก็หนูก็แบบ happy alert สุดๆ ตลอดเวลาเลยลูก และตัวสุดท้ายตัวที่ 3 นะครับ ก็คือ Madam Rose Easy Come Easy Go Little High Little Low จริงๆ ไปเอาที่ฟาร์มนี่คือต้องจะไปเอาหลุยนะครับ แล้วก็มาเจอกับสายตาของนางเข้านะครับ แล้วก็เลยได้กลับบ้านมาด้วยเลยนะครับ ลักษณะนิสัยจริงๆ ดูเหมือนจะเป็นแมวเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ไม่เรียบร้อยเลย มีนิสัยขี้อ้อนนะครับ เวลาจะนอนก็คือจะชอบเดินมาหาคือเกาพุงอะไรอย่างนี้ ไม่ดุเป็นมิตร แต่ว่าก็ alert วิ่งเร็วมาก และที่สำคัญแววตาที่ทำให้ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเลยก็คือตาแบบ อ้อนนะลูก สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงแมวนะครับ ก็ลองศึกษาสายพันธุ์ดูก่อน เพราะว่าจริง ๆ แล้วกรรมพันธุ์เอยสายพันธุ์เอยก็มีส่วนนะครับ ให้นิสัยนะครับของเขาแตกต่างกัน แต่จริงๆอ่ะขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูเป็นหลักเลย